ไปโดน เดี๋ยวผมเนี่ยออกระยะห่างนะ เฮ้ย ใครวะ ทุกคนมีคนมานะ ไม่รู้ว่าเป็นใคร นี่นะ อะไรครับท่าน ท่านเป็นใครครับ ตอนนี้ผมเนี่ยได้นั่งพักอยู่ตรงที่ผมเนี่ยเจอไข่พอดีเลยนะ ก็เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะระยะใกล้ๆเลย นี่นะครับ ท่านเนี่ยบอกว่าห้ามแตะต้องนะ แต่ ดูใกล้ๆได้แต่ห้ามแตะต้องเหมือนว่ามีเส้นผมอยู่นะ ทุกคนเจอไหม เส้นผมเยอะมาก ลักษณะเนี่ยผมบอกไม่ถูกนะ ทุกคนต้องดูเอานะ เพราะว่า มันเป็น มีผมมาคุมแล้วก็มีใบอะไรไม่รู้เนี่ยมาลองอยู่นะ ผมก็น่าเหลือเชื่อเหมือนกัน ไม่เคยเจอเหมือนกันนะทุกคน ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะ แต่ท่านคนเมื่อกี้บอกว่าเป็นไข่พญาครุฑ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเล็กโอเคนะทุกคน ก็วันนี้นะครับผมเนี่ยจะเดินทางไปหาท่านอาจารย์นะ ก็ได้ยินข่าวนะครับว่าท่านอาจารย์เนี่ย มาอยู่ที่น้ำตกแถวนี้นะ ก็ตอนนี้ก็ผมเนี่ยอยู่น้ำตกกลางป่าเลยนะ ซึ่ง ไม่รู้ว่ามันเนี่ยไกลแค่ไหนนะ ผมเนี่ยเดินมา หลายชั่วโมงแล้วทุกคน นี่ ตอนนี้มาถึงน้ำตกแล้วก็สวยงามมาก ก็ ผ่านมา หลายน้ำตกแล้วนะ แต่ผมเนี่ยไม่ได้ถ่ายนะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยก็จะขึ้นไปข้างบนอีกไกลกว่าเดิมอีกนะทุกคน ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะทุกคนไปเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางกันไปเลยทุกคนไป ก็มาถึงตรง น้ำตกนะทุกคนบอกเลยว่า ขนาดอยู่ตรงน้ำตกเนี่ยแดดส่องเนี่ยอากาศร้อนมากเลยนะวันเนี้ย นี่นะครับ ธรรมชาติถือว่าสมบูรณ์แบบเลยแหละ ไม่คิดไม่ฝันนะผมคิดว่าน้ำเนี่ยจะแห้งหมดทั่วทิศแล้วนะแต่ที่นี่น้ำเนี่ยยังไม่แห้งเลยนะนึง น้ำยังไหลแรงอยู่เลย ไป เดี๋ยวผมเนี่ยต้องเดินทางไปอีกไกล น้ำใสมากทุกคน นี่ครับบรรยากาศแถวๆนี้นะครับ ต้นไม้ต้นนี้สวยมากเลยนะทุกคนดู เขียวมากถือว่าธรรมชาติตรงเนี้ยยังสมบูรณ์แบบอยู่เลยอะ เดี๋ยว ต้องเดินลงไปข้างล่างนู่นหน่อย นี่นะครับ เฮ้ย ไม่รู้ว่าอะไรนะทุกคนตรงนั้นอะคือเขียวนะ เขียวอยู่จุดเดียวด้วย มาเจออะไรเข้าแล้วไม่รู้ตอนนี้ เฮ้ยเหมือนว่าข้างในเนี่ยมันจะมีอะไรอยู่ไม่รู้นะ เฮ้ย เหมือนเป็นไข่เลยนะ แล้วก็มีอะไรไม่รู้สีดำเหมือนเป็นผมหรือเปล่า ช่วยกันดูให้ชัดๆหน่อยนะทุกคนตอนนี้ มาเจออะไรเข้าแล้วไม่รู้ เหมือนไข่เลยแล้วก็ลูกใหญ่มาก เหมือนว่าเป็นรังนะ นี่นะตอนนี้ผมเนี่ยอยู่ใต้ต้นไม้ต้นหนึ่งนะ ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไรเหมือนกัน แล้วก็ ไอโดนเข้าไปดูกัน คืออะไรไม่รู้นะ ผมก็ไม่อยากที่จะแตะต้องนะเราดูระยะห่างก็พอนะเพราะว่า ไม่รู้ว่าเป็นไข่อะไรแล้วก็ เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไปแตะต้องด้วยนะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกัน ตรงนี้เป็นผาสูงมาก แล้วก็มีเห็ดด้วยนะตรงนี้ ไม่รู้ว่าเป็นไข่อะไรนะลูกเบลเลอร์เลยทุกคนลูกใหญ่มาก ผมพยายามหามองทั่วๆนะตอนเนี้ย คือ ไม่เจออะไรเลยนะรอบๆเนี่ย ไม่เจอเลยเลย เดี๋ยวให้ทุกคนนะได้ดูใกล้ๆกันนะ นี่ ช่วยกันดูหน่อยครับทุกคนมันคืออะไรอ่ะ มันคือไข่อะไรอะทุกคน แต่แปลกตรงที่มันมีเส้นผมนะ มันมีเส้นผมมะเนี่ย แล้วก็ ไอ้ตรงรอบๆเนี่ยเหมือนว่าเป็น เทียนหรือเปล่า แล้วเจ้าของของไข่ฟองเนี่ยไม่รู้ว่า ไปอยู่ไหนเหมือนกันนะเป็นใครเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เหมือนว่าเป็นรังนะ ไม่รู้ว่า มันมาอยู่นี่ได้ไงนะทุกคน แปลกมากมีเส้นผมด้วย ไปโดน เดี๋ยวผมเนี่ยออกระยะห่างนะ เฮ้ย ใครวะ ทุกคนมีคนมานะ ไม่รู้ว่าเป็นใคร นี่นะ อะไรครับท่าน ท่านเป็นใครครับ ท่านเป็นใครเหรอครับท่าน ทุกคนไม่รู้ว่า ใครนะ มาจากไหนเราก็ไม่รู้เหมือนกัน ทุกคน เมื่อกี้นะครับท่านบอกว่า ท่านเนี่ย เป็นคนดูแลไข่ฟองนี้นะ ท่านเป็นคนดูแลไข่ฟองนี่เหรอท่าน นี่นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าท่านเป็นใครนะ ผมก็ว่าอยู่นะทำไมมีเส้นผมของคนด้วยนะ มันไม่น่ามีได้นะจริงๆแล้วเนี่ย ท่านเป็นใครครับ ไม่ตอบด้วยทุกคน แล้วผมเดินมาเจอโดยบังเอิญนะ แล้วก็มีไข่ ไม่รู้ว่าเป็นไข่อะไรเหมือนกัน ท่านไม่บอกนะเมื่อกี้ ท่านครับไอ้นี้มันคือแล้วท่าน อะไรครับท่าน อะไรครับท่าน ท่านพูดเบามากเลยนะ ไม่รู้ว่าเสียงน้ำตกหรือเปล่านะ ที่มันทำให้ไม่ได้ยินนะ ผมเนี่ยเจอเนี่ยผมยังงงเนี่ยตกใจเลยทุกคน ไม่รู้ว่า ผมคิดว่าไม่มีเจ้าของด้วยซ้ำไข่ฟองนี้ แล้วดูท่านแต่งตัวเนี่ย ท่านบอกว่าเป็นคนเฝ้านะเมื่อกี้ไล่ผมออกไปนะ ท่านครับท่านอยู่นี่นานยังครับ ท่านช่วยบอกได้ไหมครับว่าไอ้นี้มันคือไข่อะไรครับ
ไข่พญาครุฑ
เฮ้ยดูน ท่านเนี่ยได้บอกว่าเป็นไข่พญาครุฑนะ ที่เราได้เห็นกันเนี่ย มีเส้นผมด้วยนะ ท่านบอกว่าเป็นไข่พญาครุฑทุกคน ไข่ ท่านเป็นคนเฝ้าเหรอครับท่าน เฮ้ย แล้วมีอยู่ฟองเดียวด้วยนะ ท่านบอกว่าท่านเป็นคนเฝ้า ไม่รู้ว่า มันจะฟักอีกหรือเปล่านะ แต่ผมดูจากลักษณะเนี่ยเหมือนจะ นานแล้วเหมือนกันนะ ผมขอดูหน่อยได้ไหมครับท่าน ทุกคนท่านบอกว่าดูได้นะแต่ท่านเดินไปไหนไม่รู้นะเมื่อกี้ ท่านบอกว่าห้ามแตะต้องเด็ดขาด ผมเนี่ยก็จะให้ทุกคนเนี่ยได้ชมกันนะเป็น บุญตานะทุกคนเพราะว่าผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกัน นี่ครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่ได้เจอกับไข่พญาครุฑนะ จริงไหมทุกคน ไม่รู้ว่ามองไม่ค่อยชัดเหมือนกันนะ ว่าได้ดูแค่นี้ก็ถือว่า ดีแล้วนะ ดูครับ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยไปไหนเหมือนกัน แต่เห็นว่าเดินไปทางนี้อยู่นะ ไม่รู้ว่าไปไหน เหมือนว่าตรงเนี้ยจะเป็นเส้นทางเดินเลยทุกคนเจอไหม ไม่รู้ว่าท่านมาเฝ้าทำไมนะ ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยมาเฝ้าทำไมนะทุกคน แต่ ผมว่าไข่เนี่ยมันจะฟักได้อีกหรือเปล่า ผมอยากเจอตอนที่มันฟักมากเลยนะ มันจะเป็นยังไงเนี่ย ผมว่าหลายๆคนเนี่ยก็อยากที่จะรู้นะ ผมคนหนึ่งก็อยากจะรู้มากว่าถ้ามันฟักออกมาเนี่ย มันจะเป็นพญาครุฑอย่างไงนะทุกคน หรือว่ามันฟักไม่ได้แล้ว ถึงว่าตรงนี้มีเป็นต้นไม้ ต้นเดียวนะที่เขียวแล้วก็เขียวแบบจัดเลยนะ แล้วก็คุมไปทั้งหมดเลย ผมมาดูได้ต้นไม้เนี่ย ดันเจอไข่ฟองนี้นะ แล้วก็มีเส้นผมด้วย เจอไหมทุกคน ไป ลองไปเดินไปดูท่านดีกว่า ไม่รู้ว่าไปไหนเหมือนกัน เนี่ยเป็นทางเดินนะ เมื่อกี้ท่านก็เดินมาทางนี้อยู่ แต่ไม่รู้ละตอนนี้ไปไหน ไปไหนไม่รู้นะ ไม่กล้าไปนะ กลัวจะหลงเอา เราอยู่ที่เดิมมันดีสุดละ รอให้ท่านเนี่ยมาเฉลยเราดีกว่า ว่าที่เนี่ยมันเป็นมาอย่างไงนะ เพราะว่าผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากที่จะรู้นะ นี่นะทุกคน ก็ทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมเนี่ยได้นั่งพักอยู่ตรงที่ผมเนี่ยเจอไข่พอดีเลยนะ ก็เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยนะระยะใกล้ๆเลย นี่นะครับ ท่านเนี่ยบอกว่าห้ามแตะต้องนะ แต่ดูใกล้ๆได้แต่ห้ามแตะต้อง แล้วก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็ให้ทุกคนได้นั่งดูเลยนะครับผมเนี่ยจะเอาใบไม้มากองไว้นะ เพราะว่าเจอเหมือนว่าท่านเนี่ยเอาใบไม้กองไว้อยู่ เป็นที่รองไข่หรือเปล่า นี่นะครับ แล้วดูว่าเหมือนว่ามีเส้นผมอยู่นะทุกคนเจอไหม เส้นผมเยอะมาก ลักษณะเนี่ยผมบอกไม่ถูกนะ ทุกคนต้องดูเอานะ เพราะว่ามันเป็นมีผมมาคุมแล้วก็มีใบอะไรไม่รู้เนี่ย มาลองอยู่นะ ผมก็น่าเหลือเชื่อเหมือนกัน ไม่เคยเจอเหมือนกันนะทุกคน ครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันนะ แต่ท่านคนเมื่อกี้บอกว่าเป็นไข่พญาครุฑ แล้วท่านเนี่ยบอกว่าให้ผมเนี่ยเฝ้าให้แป๊บหนึ่งนะ แล้วก็ท่านก็เดินไปทางนู่น ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่าไปไหนนะ แต่เดินไปทางเนี้ย แล้วก็หายไปเลย ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเฝ้าให้ก่อนแล้วกัน ท่านบอกว่าห้ามแตะต้องเด็ดขาด เนี่ยก็ก็ได้นั่งเฝ้าตรงนี้นะ แล้วก็เหมือนว่าจะมีลูกไทรด้วยนะ นู่นมีนกมากินอยู่เหลือเชื่อนะที่มาเจออะไรแบบนี้นะ ผมเนี่ยก็ถือว่าดวงดีสุดๆแล้ว ได้เจออะไรแต่ละอย่างเนี่ย ซึ่งคนเนี่ยไม่เจอง่ายๆแน่นอน ก็ไม่รู้ว่าจะไปหาอาจารย์ทันหรือเปล่านะทุกคน เพราะว่าเราต้องนั่งรอจนกว่าท่านคนไม่แก้จะกลับมานะ แล้วก็จะเดินทางไปหาอาจารย์กัน เพราะว่าอาจารย์เนี่ยได้นัดหมายผมไว้นะ ถ้าทันเนี่ยผมก็รอชมเป็นคลิปต่อไปเลยนะทุกคนก็ฝากรับชมกันด้วย ก็ฝากเป็นกำลังใจกันด้วย ตอนนี้ก็กำลังเข้าไข่ฟองนี้อยู่ ไม่รู้ว่าต้องไปหาอาจารย์เนี่ยอีกไกลหรือเปล่าบรรยากาศดีมากเลยนะ มีทั้งน้ำมีทั้งอะไรรอบๆไปหมดเลย อาจจะเป็นพื้นที่ที่ดีที่สุดก็ได้นะ ที่เป็นการฟักไข่ของพญาครุฑนะ ผมว่า ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางกลับแล้วนะ ท่านเนี่ยบอกว่าให้เดินทางกลับก่อนเลย ก็เดี๋ยวผมขอตัวเดินทางไปหาท่านอาจารย์ก่อนแล้วกันทุกคน ก็รอชมติดตามคลิปหน้าเลยนะ ระหว่างทางเนี่ยผมจะเจออะไรบ้างเนี่ย ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ ไป เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนเนี่ยชมธรรมชาติเรื่อยๆนะ แล้วก็ถ่ายคลิปเรื่อยๆเลย